เห็นไหมฮะ เราจะเห็นตัวอวตารของเรามาแล้วนะครับ อ่า เอาใหม่ เห็นไหมฮะ นี่คือตัวอวตารที่เราสร้างนะครับ ถ้าเกิดว่าใครใส่เป็นหน้าตัวเองเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นตัวอวตารหน้าตัวเองถูกไหมอ่า แล้วก็เราจะเห็น อ่า ลิงก์นะครับ เห็นไอคอนลิงก์เว็บไซต์อยู่ ถ้าเราคลิกที่ไอคอนตัวนี้ปุ๊บ มันก็จะเด้งไปยังเว็บ KRU TONY ละพอเราใส่ลิงก์เมื่อกี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เรามาดูวิธีการสร้างตัวอวตารนะครับ บนนามบัตรของเรานะครับ สมมุติว่าเราเนี่ยส่งนามบัตรให้ลูกค้าใช่ไหมลูกค้าก็สามารถหยิบโทรศัพท์คือมือถือขึ้นมา สแกนไปบนนามบัตรอ่าเขาก็จะเห็นคอนเทนต์พิเศษคอนเทนต์ เอ อาร์ ของเราเนี่ยอยู่บนนี้เห็นตัวอวตารของเราเนี่ยอยู่บนนามบัตรของเรานะครับ คือลองคิดดูว่าลูกค้าเนี่ยได้รับนามบัตรเราแล้วใช่ไหมยังสามารถจะได้ยินเสียงของเราได้ด้วยนะมันจะสร้างประสบการณ์ที่ wow ให้กับลูกค้าขนาดไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวในคลิปนี้เราก็มาดูว่าตัวอย่างนามบัตรเนี่ยทำกันยังไงนะครับโอเค ให้เราเนี่ยเข้ามาที่ arial dot io ก่อนนะครับนะเข้ามาตามที่เว็บไซต์นี้เขาจะมีเทมเพลตให้เราเลือกใช้นะครับหลากหลาย เริ่มแรกเข้ามาเนี่ยเราก็สมัครอีเมลให้เรียบร้อยก่อนสมัคร Account ให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็กด sign in ได้เลยอ่ะพอกด sign in เนี่ยอ่าก็ไปเลือกเทมเพลตนะครับเขาเขาก็จะแบ่งหมวดหมู่ตาม category ต่างๆ ว่าเราอยู่ใน business ไหนนะครับอ่าเรากดคลิกนะครับ create new campaign แล้วก็ create from template แล้วเรามาดูตัวอย่างของเขาซิว่า template เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเขาก็จะมีเป็นแบบอ่า beauty อ่าก็ใครทำครีมใครทำ product สินค้า beauty นะครับก็ทำเป็นผลิตภัณฑ์กล่องผลิตภัณฑ์เป็น เอ อาร์ เข้ามาก็ได้นะครับอ่าลูกค้าได้รับการ์ดใบเนี้ยแล้วก็เห็นตัวอย่างของจริง หรือว่าลูกค้าไปสแกนในเว็บไซต์ก็สามารถจะเห็นตัวอย่างนะครับเป็นกล่องแบบไหนก็สามารถใส่เข้าไปได้อ่ะหรือว่าจะเป็นสร้างแบรนด์นะครับสร้างการรับรู้แบรนด์สร้าง brand awareness เป็น influencer marketing เนี่ยก็สร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าแบบนี้ก็ได้นะครับอ่ะอย่างเช่นหนึ่งนั้นก็คือนามบัตรเห็นไหมเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่านามบัตรสร้างยังไง แล้วก็ทำเป็นหนังสือก็ได้เป็น magazine เป็น book นะครับทำเป็นแบบอ่า print ad นะสมมติเราแจกแจกเป็น print ad ใช่ไหมเป็นโบรชัวร์อะไรให้ลูกค้าลูกค้าสามารถที่จะหยิบมือถือขึ้นมาสแกน แล้วก็เห็นคอนเทนต์พิเศษอยู่ในนั้นนะครับอย่างในตัวอย่างนี้ก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ก็ได้นะครับสแกนแคตตาล็อกสินค้า แล้วก็มี ทรี ดี โมเดลนะครับมีอ่าเขาเรียกว่าเป็นรูปแบบสามมิติอ่ะเป็น Object สามมิติอ่ะขึ้นมาโชว์อ่านะครับก็สามารถทำได้อ่ามีอะไรอีกนะครับอ่า learning and education นะครับก็สามารถที่จะเอามาประยุกต์ใช้ได้นะถ้าเกิดว่าใครเป็นครูเป็นโค้ชออนไลน์ใครที่ทำธุรกิจความรู้อยู่เนี่ยก็มาประยุกต์ใช้นะครับอ่ามีอะไรอีกแฟชั่นอย่างเงี้ยนะแฟชั่นก็เป็นตัวอย่างกระเป๋านะครับเป็นตัวอย่างเสื้อผ้ารองเท้าทำเป็น เอ อาร์ ได้อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูนามบัตรกันก่อนนะครับอ่ะผมก็จะคลิกมาที่ Avatar Business Card ตัวนี้นะครับ คลิกมาเข้าไปเลย แล้วก็กด Use Template เขาก็จะออกแบบมาให้เรา เรียบร้อยแล้วแหละส่วนหนึ่งเราแค่มาแก้ไขท่านเองแก้ไขข้อความแก้ไขรูปตรงนั้นตรงนี้นะครับก็สามารถทำได้โอเคพอเราเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นตัวอวตารนะครับตัวเนี้ยเป็นตัวอวตารที่ระบบมันสร้างมาให้เราก่อนแต่เดี๋ยวเราเปลี่ยนได้โอเคแล้วก็เราก็จะเห็นพวกข้อความต่างๆตรงข้างหลังนี้ใช่ไหมฮะอ่าข้อความบนนามบัตรเนี่ยเราก็เปลี่ยนได้นะครับตรงนี้เป็นรูปภาพข้อความคำพูดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็เปลี่ยนได้หมดเลยไอคอนเราจะเห็นไอคอนอ่าเว็บไซต์นะครับแล้วก็มีอีเมลมีโทรศัพท์เนี่ยเราสามารถคลิกมันได้ด้วยนะเออนะครับเราสามารถคลิกปุ่มนี้ได้แต่ว่าเวลาคลิกเนี่ยต้องทำไงครับเราจะต้องสแกนเข้าไปบนนามบัตรก่อนแล้วมันจะมีปุ่มเนี้ยเด้งขึ้นมาแล้วเวลาที่เราเราส่องใช่ไหมเราสามารถที่จะคลิกปุ๊บแล้วก็มันก็เข้าไปยังเว็บไซต์เราเลยคลิกปุ๊บกดขึ้นเบอร์โทรศัพท์เลยนะครับก็สามารถทำได้นะโอเคอ่ะวิธีการนะครับเราก็จะเห็นด้านขวาด้านขวาล่างเนี่ยเราจะเห็นตรงคำว่า object in เอ อาร์ scene ตรงเนี้ยสิ่งที่อยู่ใน object in เอ อาร์ scene เนี่ยก็คือสิ่งที่อยู่ใน scene ทั้งหมดตรงนี้นะครับตรงนี้เขาเรียก scene อ่ะกรอบใหญ่ๆตรงนี้นะครับก็คือเราจะจัดอะไรอยู่ใน scene เนี่ยแล้วก็เอา object มาใส่นะครับ object มาจากไหนก็คือมาจากตรงแถบเครื่องมือด้านซ้ายนี่เองนะครับมันจะมี ทรี ดี models มันจะมีวิดีโอมันจะมีรูปภาพนะครับมีเสียงได้ด้วยเป็น text เป็นปุ่มนะครับก็สามารถจะเอามาใส่ได้โอเคถ้าเราต้องการจะลบตัวไหนเนี่ยแล้วก็มากดคลิก delete ด้านหลังได้เลยนะครับกดรูปถังขยะเลยนะอย่างเช่นผมผมจะลบข้อความอ่าผมจะลบปุ่มตรงนี้แล้วกันปุ่มโทรนะครับผมไม่เอาผมก็มาที่ตัวนี้นะครับอ่า phone phone icon นะครับกด delete ไปปุ๊บเนี่ยไอคอนก็จะหายไปละแล้วก็มาแก้ไขตรงนี้ได้โอเคเดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนตัวอวตารก่อนอ่าตัวอวตารเนี่ยเนื่องจากถ้าเราคลิกไปเนี่ยเราจะเห็นชื่อมันนะมันจะชื่อว่า avatar animated dot glb นะครับตรงเนี้ยเราสามารถไปสร้างตัวอวตารของเราได้ด้วยแอปที่ชื่อว่า Ready Player Me อ่านะครับเพราะฉะนั้นเริ่มแรกเนี่ยเราก็เข้าไปที่ตรงนี้ก่อน ready ready player dot me เสร็จแล้วก็สมัครอีเมลให้เรียบร้อยนะครับสมัคร Account ให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็ล็อกอินเข้าไปนะครับกด Enter Hub เราก็จะไปทำการสร้างตัวอวตารของเรานะครับอ่ะผมก็จะกดตรงนี้นะครับอ่ะกดสร้างใหม่แล้วก็เราจะเห็นตรง Ready Player Me นะครับกดบวกหนึ่งครั้งกด Create New Avatar ใหม่นะครับแล้วก็เลือกจะเพศชายเพศหญิงนะครับเราก็เลือกได้อ่ะตรงนี้เราสามารถจะใส่รูปของเราได้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเรามีรูปที่เป็นหน้าของเราเนี่ยเราก็อัปโหลดเข้าไปแล้วระบบมันจะสร้างเป็นตัวอวตารที่เป็นหน้าเรามาให้นะครับอ่ะเดี๋ยวคราวนี้ผมจะใช้รูปของอ่าจะใช้ตัวอวตารของระบบก่อนแล้วกันนะผมไม่ได้อัปโหลดรูปนะก็คลิก continue without photo ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอวตารสำเร็จรูปมาให้นะครับอ่ะสมมติเลือกมาสักตัวหนึ่งอ่าตัวไหนดีนะครับอ่ะในนี้แล้วกันเนาะในแว่นตัวนี้นะครับกด next ไปเลยรอมาโหลดแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็สามารถจะเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผมเปลี่ยนสีเสื้อเปลี่ยนสีผมเปลี่ยนสีแววตา เปลี่ยนเค้าโครงหน้าทั้งหลายนะครับ ก็มาดูที่เครื่องมือด้านล่างตรงนี้นะครับอ่าก็จะมีโครงหน้าเนี่ยจะโครงหน้าแบบไหน จะจะเอา V shape ขนาดไหนนะครับ ก็เลือกเข้าไป เสื้อเนี่ยก็จะมีสำเร็จรูปให้ใช้นะครับ จะเอาชุดแบบไหนเนี่ยเราก็เลือกเข้าไปนะครับเลือกมาสักชุดหนึ่งนะครับเราก็ลองเล่นได้ตรงนี้ปรับแต่งได้นะครับสมมติผมเอาชุดตัวนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็หมวดอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นพวกทรงผมอะไรละนะครับ เราก็ลองปรับแต่งดูนะครับสมมติผมเอาเรียบร้อยแล้วแล้วกันนะครับ กด enter hub ได้เลย เราก็จะได้ตัวอวตารที่เป็นที่เราออกแบบแล้ว ถ้าเกิดว่าใครอัปโหลดหน้าตัวเองเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าตัวเองเลยนะครับอ่าเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเห็นตัวอวตารเนี่ยขึ้นมาแล้วนะเราระบบโหลดแป๊บนึง เราสามารถที่จะดาวน์โหลดตัวอวตารจาก Ready Player Me เนี่ยเอามาใช้ได้ เอามาใช้ในนามบัตรของเราได้นะครับ วิธีการก็คือเนี่ยเราจะเห็นจุด สาม จุดตรงนี้ใช่ไหมฮะจุดไข่ปลาสามจุดเนี่ยนะครับแล้วก็กดตรงนี้แล้วก็กดดาวน์โหลดอวตารนะมันจะเป็นมันจะเป็นนามสกุล .glb กดหนึ่งครั้งนะครับดาวน์โหลดมาอยู่ในเครื่องอ่าในผมอีกตรงนี้นะครับ แล้วก็กลับมาที่แอปตัวนี้ Arial นะครับ แล้วก็ลบของเก่าไปก่อน ลบตัวอวตารของเก่าไปก่อนนะครับ ลบตรงที่ Object in เอ อาร์ ซี ตรงเนี้ยนะฮะอ่าตัวนี้ชื่ออะไร อวตารกายนะ Animated ลบตัวนี้ไปเลย เสร็จแล้วก็ไปไปดึงมันเข้ามาใหม่นะครับ มาที่ด้านซ้ายเนี่ยเราจะเห็นคำว่า ทรี ดี นะครับ ดึง Object ทรี ดี เข้ามามาวาง เสร็จแล้วก็เลือกอัปโหลดนะครับ อัปโหลดไฟล์ก็คือไปเลือกในเครื่องของเรา เมื่อกี้ก็คือเมื่อกี้ที่เราดาวน์โหลดมาคือชื่อตัวนี้นะครับ สี่ศูนย์สี่ ตัวนี้กดอัปโหลดหนึ่งครั้งอ่ามันจะเป็นนามสกุล .glb เนาะตัวอวตารของเรา โอเคมาแล้วนะครับ เรียบร้อยเนี่ยมาแล้วเห็นไหมตัวที่เราออกแบบอ่าคราวนี้เราก็มาจัดตำแหน่งหน่อยให้มันอยู่ตรงกลางหน่อยนะครับอ่าเราคลิกคลิกที่ตัวอวตารแล้วก็มาที่ property นะครับ มาที่ position นะครับ เราก็กำหนดตำแหน่งแกน x แกน y แบบนี้ได้นะครับ ถ้าตัวมันใหญ่ไปเนี่ยเราก็มา scale down หน่อยนะ มากดที่ scale แล้วก็อ่าตรงนี้นะครับกำหนดติ๊กเลือกตรงนี้ด้วยนะครับกำหนดสัดส่วนให้มันขยายย่อขยายเท่ากันทุกแกนนะครับ แล้วก็ scale down ลงมาอ่าประมาณนี้ แล้วก็กำหนดตำแหน่งใหม่อ่าประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเค สมมุติว่าผมเอาประมาณนี้ก่อนนะครับ กด save ได้เลย ถ้าตรงไหนมันโอเคละส่วนตรงนี้นะครับไอคอนไอคอนรูปเว็บไซต์เนี่ยเราสามารถจะเปลี่ยนเป็นลิงก์ของเราได้ เราคลิกที่รูปไอคอนเนี่ยแล้วก็มากำหนดตรงที่แท็บ interaction นะครับ กดบวก event ตรงเนี้ยมันจะให้เราเนี่ยใส่ลิงก์เปลี่ยนลิงก์เป็นเว็บไซต์ของเราได้นะครับ สมมติว่าผมจะใส่ลิงก์ของผมแล้วกันนะครับอ่าเป็น KRU TONY .com ผมก็ก๊อปลิงก์มาเลยอ่าก๊อปลิงก์มาแล้วก็เอามาใส่ตรงนี้อ่าแล้วก็กด save หนึ่งครั้งนะครับ ข้อความตรงนี้เราก็เปลี่ยนได้นะครับอ่ามามาเปลี่ยน content ตรงนี้นะครับ คลิกที่ข้อความแล้วก็มาเปลี่ยน content Hi I am KRU TONY อ่าแบบนี้นะครับ กด save ได้ เรียบร้อยละวิธีการใช้งานนะวิธีการใช้งานเนี่ยเราจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่า marker ก่อน marker คืออะไร marker ก็คือรูปภาพที่บอกว่าเมื่อกล้องเนี่ยสแกนไปบน marker ตัวนี้จะให้ปรากฏ content เอ อาร์ ที่เราสร้างขึ้นมา นะครับ marker ในตัวอย่างเนี่ยก็คือเขาจะมีให้เราเรียบร้อยแล้ว ด้านล่างเนี่ยเราจะเห็นตรงนี้นะครับเป็นรูป ให้เราดาวน์โหลดมาหนึ่งครั้งก่อน กดลูกศรลงนะดาวน์โหลดมาปุ๊บ แล้วก็เปิดมันนะครับอ่าพอเราดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยนะครับ มันจะเป็นไฟล์นามบัตรเป็นเป็นไฟล์นามบัตรข้างหลังนี่แหละนะครับ เป็น template ข้างหลังอ่ะเสร็จแล้วให้เราเนี่ยกด preview ปุ่มบนได้เลยกดกด preview หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เราหยิบมือถือขึ้นมาไปเปิดแอปสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ในตัวอย่างเนี่ยผมก็จะใช้แอปของ ไลน์ ในการเปิดตัวอ่าน คิว อาร์ Code นะ ผมก็เปิดเข้าไปเลย เปิดที่ ไลน์ นะครับ แล้วก็เอามือถือขึ้นมาสแกนอ่าแล้วก็คลิกคลิกลิงก์เข้าไปนะครับ เปิดกับ Chrome เปิดกับเบราว์เซอร์ Chrome ก็ได้นะครับ แล้วก็กด Launch หนึ่งครั้งนะครับอ่ารอมาโหลดแป๊บนึง โอเค คราวนี้นะครับ เอากล้องของเราเนี่ยนะครับ ไปส่องที่ marker ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับอ่าไปส่องปุ๊บ เห็นไหมฮะ เราจะเห็นตัวอวตารของเรามาแล้วนะครับ อ่า เอาใหม่ เห็นไหมฮะ นี่คือตัวอวตารที่เราสร้างนะครับ ถ้าเกิดว่าใครใส่เป็นหน้าตัวเองเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นตัวอวตารหน้าตัวเองถูกไหมอ่า แล้วก็เราจะเห็น อ่า ลิงก์นะครับ เห็นไอคอนลิงก์เว็บไซต์อยู่ ถ้าเราคลิกที่ไอคอนตัวเนี้ยปุ๊บ มันก็จะเด้งไปยังเว็บ KRU TONY ละพอเราใส่ลิงก์เมื่อกี้นะครับ อ่า นะครับ ตรงนี้ก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้งานต่อได้นะเราอาจจะปริ้นเป็นนามบัตรให้ลูกค้าส่งให้ลูกค้า ลูกค้าหยิบขึ้นไปก็สแกนมาหรือว่าปริ้นอ่าเขาเรียก print marker แปะไว้บนกล่องสินค้าของเราเลยครับ ก็สามารถที่จะทำได้ ตรงนี้เป็นไงบ้างครับ ก็สามารถประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายมากเลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ก็ลองไปประยุกต์ใช้ดูครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ผม KRU TONY สวัสดีครับ